สวัสดีค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสอง เทตี้ช่วยไปเอาน้ำนมมาทาผิวอย่างเบาบาง เพื่อให้ผิวหนังชั้นนอกลดความเจ็บปวด แล้วนำน้ำอุ่นมาด้วยนะ เพคะ เทพธิดา โอ้ ฮิวเรีย ฮิวเรีย มีโอกาสรอดชีวิตแล้ว พระนาง โปรดพระราชทานอภัย หม่อมฉันมีเรื่องสำคัญยิ่งนัก ซึ่งจำเป็นต้องกราบทูล มีอะไร ไลอิส โปรดเสด็จกลับอามาโซเนสโดยด่วนเถิดเพคะ เจ้าชายอิสมินลอบหนีออกจากแคว้นอามาโซเนส และกำลังเดินทางกลับแคว้นฮิปไทอาจจะโจมตีแคว้นเราเมื่อใดก็ได้เพคะ เป็นความจริงหรือนี่ เจ็บใจนะไอ้พวกอามาซอน เจ้ากษัตริย์ฮิปไทจะต้องหาวิธีมาแก้แค้นแคว้นเราอย่างแน่นอน ถ้าเช่นนั้นคงต้องฝากฮิวเรียไว้กับเทพธิดา แล้วรีบกลับแคว้นเราโดยด่วน เพคะพระนาง ฟาโรห์ขอพระทัยอย่างยิ่งที่ให้ความช่วยเหลือพระคณิษฐาเรา แต่เราจำเป็นต้องกลับแคว้นอามาโซเนสโดยด่วน เกิดอะไรขึ้นพระนาง เพื่อเป็นการชิงตัวคณิษฐากลับคืนมา เราจึงได้จับตัวเจ้าชายอิสมินจากเมืองทรอยไปขังไว้ที่แคว้นเราบ้าง แต่ในระหว่างที่เราไม่อยู่ เจ้าชายอิสมินได้ลอบหนีกลับไปแคว้นฮิปไทได้ เจ้าชายอิสมินนะหรือ จริงเหรอนี่ พระนาง กษัตริย์ฮิปไทอาจจะหวนกลับมาแก้แค้นเราเมื่อใดก็ได้ เราต้องรีบกลับไป จึงอยากขอความกรุณาเรื่องคณิษฐาเรา ไม่เป็นไร ฝากพระคณิษฐาไว้ที่นี่ก่อนเถิด แล้วจะแจ้งความคืบหน้าอาการป่วยให้ท่านทราบอย่างสม่ำเสมอ เทพธิดาแห่งไนล์ ขอฝากฮิวเรียไว้กับท่านด้วย ได้โปรดเถิดเทพธิดาแห่งไนล์ พระนางเราจะพยายามรักษาให้อย่างสุดความสามารถ โปรดวางพระทัยเถิด ตอนที่เจ้าชายอิสมินถูกจับขังไว้ที่อามาโซเนส เคยได้ยินเจ้าชายเพ้อถึงชื่อของเทพธิดาแห่งไนล์ ฮิวเรีย ขอให้หายจากอาการป่วยโดยเร็ว เจ้าเป็นสายโลหิตของอามาซอนผู้เก่งกล้านะ อย่ายอมแพ้กับอาการเจ็บป่วยที่ได้รับจากฝ่ายศัตรูผู้โหดเหี้ยม เจ้าเป็นนักรบของอามาโซเนสนะ ฮิวเรีย พี่จำต้องกลับแคว้นเราก่อน พี่จะคอยวันที่เจ้าฟื้นขึ้นมานะ เทพธิดาลาก่อน จนกว่าวันที่เราจะได้พบกันอีก พระนางไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรทั้งสิ้น เราตั้งใจทำเช่นนั้นเพื่อช่วยอียิปต์ด้วย เพราะได้ข่าวว่ากษัตริย์ฮิปไทมีแผนจะรุกรานอียิปต์ ฟาโรห์ตอนที่บุกเข้าไปปราสาทคิซูวาโตนาเพื่อช่วยคณิษฐาเรานั้น เราได้เผาคลังอาวุธของกษัตริย์ฮิปไทสะสมไว้ จนวอดวายหมดแล้ว ฟาโรห์แต่ตอนนี้เราทำให้แผนการรุกรานของกษัตริย์ฮิปไทล้มเหลวแล้ว อะไรนะ จริงหรือนี่พระนางอามาโซเนส ลาก่อนจนกว่าเราจะได้พบกันอีก ออกเดินทาง ออกเดินทาง พระนางเผาคลังอาวุธที่ปราสาทคิซูวาโตนา จริงๆเหรอนี่ นึกแล้วว่ากษัตริย์ฮิตไทตั้งใจจะรุกรานอียิปต์ เหตุการณ์ไฟไหม้ที่คิซูวาโตนาเป็นฝีมือของพระนางเองรูนี่ นักรบหญิงอามาซอน กษัตริย์ฮิตไทผู้โหดเหี้ยมคิดจะโจมตีอียิปต์เราจริงๆด้วย พระนางอามาโซเนส ต่อไปนี้ อียิปต์เราก็จะให้ความช่วยเหลือพระนางอย่างเต็มกำลังเช่นกัน พระนางอามาโซเนส เราจะคอยวันที่จะได้พบกับท่านอีกครั้ง พระนางอามาโซเนสได้ขอร้องให้ช่วยรักษาอาการเจ็บหนักของ พระขนิษฐาฮิเรีย แครอลรู้สึกหนักใจเหลือเกิน เรารับคำขอร้องของพระนางอามาโซเนสไปแล้ว แต่ว่า เทพธิดาแห่งไนล์ได้โปรดช่วยชีวิตฮิเรียพระขนิษฐาของเราด้วยเถิด โอ้ ในยุคโบราณไม่มียาปฏิชีวนะ เทพธิดาไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ขอได้โปรดช่วยรักษาอาการขนิษฐาเราด้วยเถิด เราเข้าใจความรู้สึกอันเป็นทุกข์แสนสาหัสของพระนาง เพราะเหตุนี้เราจึงรับปากทันที โดยไม่ต้องคิดใคร่ครวญ ในยุคโบราณนี้ไม่มียาปฏิชีวนะ อาศัยแค่ความสามารถเราอาจช่วยไม่ได้ ถ้าพากับแคว้นอมาซอนในสภาพเช่นนี้ ฮิวเรียจะต้องเสียชีวิตระหว่างทาง ได้โปรดเถิดเทพธิดา เสียงของพระนางยังคงก้องอยู่ในใจเรา เราเป็นนักศึกษาโบราณคดีและได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์มามากมาย แต่รู้เฉพาะเรื่องราวในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อยากรู้ไปหมดซะทุกเรื่อง เรารู้สึกไม่มีความมั่นใจเลย ตั้งแต่วันนั้นอาการของพระขนิษฐา ยังไม่ดีขึ้นเลย ทั้งๆที่ผ่านมาตั้งหนึ่งสัปดาห์แล้ว เมื่อเช้านี้เพียงแค่ดื่มน้ำนมไปเล็กน้อย ถ้าได้รับอาหารเข้าสู่ร่างกายบ้างก็คงดี วิธีรักษาด้วยอาหารอาจช่วยได้ เทพธิดา เทพธิดา โอย พระขนิษฐาทรงร้องเจ็บปวดอีกเพคะ โอย เจ็บแสบคอ เจ็บ พระขนิษฐา พระขนิษฐาทรงอาเจียนพระโอสถออกมาเพคะ เจ็บ ภายในปากมีแผลเต็มไปหมด คงต้องค่อยๆป้อนยาทีละน้อย ทีละน้อย เทพธิดาเพคะ พระคณิษฐาทรง เปล่งเสียง พูดออกมาได้แล้วเพคะ นับเทล่า อ่ะจริงด้วย ถ้างั้นก็ฟื้นสติแล้วสินะ ท่านฮิวเรียโปรดเข้มแข็งไว้นะ พระคณิษฐาฮิวเรีย จากนี้ไปขอเรียกพระนามท่านว่าฮิวเรียนะ นับเทล่าช่วยเตรียมอาหารสำหรับผู้ป่วยไว้ตั้งแต่บัดนี้เลยนะ เพคะ หม่อมฉันจะไปจัดเตรียมตามพระบัญชาทันทีเลยเพคะ เทพธิดา หม่อมฉันรินพระโอสถมาใหม่เพคะ ฮิวเรีย ทนเจ็บหน่อยนะ ดื่มยาสักนิดเถิด ยานี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้ เทพธิดา ได้เวลาเปลี่ยนยาบริเวณปากแผลแล้วเพคะ เอ๊ะ คงพูดเพ้อเพราะพิษไข้กะมัง ตายังปิดอยู่เลย ริมฝีปากก็ยังคงแห้งแตกเป็นแผล เทพธิดา ผิวหนังของท่านฮิวเรียค่อยๆดำลง จนจะเป็นสีน้ำตาลไหม้อยู่แล้ว ริมฝีปากก็ยังแห้งแตก หมอหลวงเนเซกเป็นแบบนี้มาสัปดาห์แล้ว เราเป็นห่วงจัง พระคณิษฐาจุก ถูกจับขังในห้องใต้ดิน ซึ่งไม่มีอากาศถ่ายเทเป็นเวลานาน ถูกทหารฮิตไทเฆี่ยนตีจนเป็นแผลเต็มไปหมด นี่คงเป็นแผลติดเชื้อลุกลามไปทั่วแล้ว เอ๊ะ เทพธิดา แผลติดเชื้อแบบนี้ต้องใช้ยาปฏิชีวนะรักษา เอาล่ะ หมอหลวงเนเซก ใช้ยานี้ล้างบริเวณปากแผลก่อนดีกว่า พะยะค่ะ หม่อมฉันจะลองใช้ยานี้ดู โอย ตายจริง มีเลือดออกจากปากแผลอีกแล้ว โอย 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 อย่าแตะต้องตัวเรา เพี้ย ทหารฮิตไท ออก เสด็จพี่ วาย ฮิวเรีย อย่าขยับตัว อยู่นิ่งๆก่อน เสด็จพี่ ฮิวเรีย ที่นี่คือพระราชวังอียิปต์ เราได้รับการขอร้องจากพระนางอามาโซเนส ให้ช่วยรักษาท่าน โอย เข้มแข็งไว้ ท่านต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่นะ ฮิวเรีย รีบไปให้ดื่มยานี้เถิดพะยะค่ะ เนเซก อาการแบบนี้น่าจะเป็น หมอหลวงเนเซก อาการของพระคณิษฐา เป็นอาการของคนที่เห็นภาพลวงตาใช่ไหม ไม่ใช่พะยะค่ะ หม่อมฉันไม่คิดเช่นนั้น เทพธิดาฉลองพระองค์เปื้อนเลือดแล้วเพคะ อ่า โชคดีที่ไม่ใช่ เทพธิดาโปรดวางพระทัยเถิด หม่อมฉันจะพยายามรักษาพระคณิษฐาอย่างเต็มที่ โชคดีที่ไม่ใช่อาการของโรคร้ายแรง โล่งอก ไม่ใช่อาการของคนที่เห็นภาพลวงตา ถ้าเป็นอาการแบบนั้นหรือความจำเลอะเลือน ก็อาจมีผลต่อชีวิตได้ อาการของพระคณิษฐาในตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เรารู้สึกเป็นห่วงเหลือเกิน และหนักใจอยู่ทุกวันในการรักษาอาการของพระคณิษฐา เอ๊ะ นี่แครอ อุ๊ย ทำไมเสื้อผ้าเปื้อนเลือด เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น บาดเจ็บตรงไหน เปล่า ไม่เป็นอะไร แมมฟิส แมมฟิส นี่เป็นเลือดของฮิวเรีย ฮิวเรียมีอาการกำเริบอีกแล้ว งั้นหรือ แมมฟิส เรารู้สึกเป็นกังวลและหนักใจจริงๆ อะ อะไรกันนี่ กลุ้มใจจังเลย แครอ ไม่ต้องจริงจังจนเกินไปก็ได้ แมมฟิส ตอนนี้ฮิวเรียกำลังอยู่ในช่วงความเป็นความตายนะ มันก็จริง แต่ว่า องค์ราชินี คงทรงเหนื่อยมาก ทรงเฝ้าดูแลพระคณิษฐาจนไม่ได้บรรทม ฟาโรห์ก็ทรงเป็นห่วงไปด้วย เรารับปากกับพระนางอามาโซเนตแล้วว่าจะช่วยรักษาอาการของพระคณิษฐา อืม แต่เราไม่ใช่หมอจึงไม่มีความรู้ เรื่องอาการของโรค ในยุคโบราณนี้ก็ไม่มียาปฏิชีวนะด้วย สิ่งที่เราสามารถทำได้มีเพียงน้อยนิดเท่านั้น มันน่าเจ็บใจจริงๆ แมมฟิส เราจะทำยังไงดี ถ้าอาการพระคณิษฐาแย่ลงไปกว่านี้ เราจะทำยังไงดี แมมฟิส ถ้าไม่สามารถช่วยชีวิตฮิวเรียได้ จะทำยังไงดี แครอ ถึงแม้พระนางอามาโซเนสจะเคยพูดว่า ไม่ว่าจะช่วยได้หรือไม่ก็ไม่เป็นไร แต่เรารู้สึกไม่ดี เพราะพระนางเคยช่วยชีวิตเรามาตั้งสองครั้ง ชาวอเมซอนจะคิดอย่างไร ชาวอเมซอนอาจจะรู้สึกเคียดแค้นอียิปต์ก็ได้นะ เรารู้สึกกลัวและกังวลใจเหลือเกิน แมมฟิส ใจเย็นๆ แครอ เอาล่ะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอย่างไร เราก็อยู่เคียงข้างแครอตลอดเวลา แมมฟิส แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ อย่ากังวลใจเลย มีเราอยู่ทั้งคน ขอให้แครอพยายามทำเท่าที่พอจะทำได้ ตามวิถีทางและความคิดของตัวเอง ดังเช่นที่ทำมาก็พอแล้ว เราพอใจกับสิ่งที่แครอทำมาโดยตลอดนะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตาม เราจะเป็นผู้รับไว้เอง โอ้ แมมฟิส ความกังวลใจที่มีอยู่ท่วมท้น รู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อได้รับการปลอบโยนจากแมมฟิส ช่วยทำให้เรามีพลังสู้ต่อไป ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย